สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jume DIY ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสาธิตให้ดูนะฮะสาธิตให้ดู ผมเคยทำไว้คลิปนึงแล้วล่ะครับ ที่เกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสาย stepper motor นะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะครับ ก็คือ อาจจะท่านผู้ชมที่เป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่า ผมมี stepper motor NEMA สิบเจ็ด อยู่สองตัวนะครับ อยู่สองตัว ตัวนี้ ต่อกับ บอร์ด Arduino ลง driver ลงอะไรแล้วเนี่ยมันสามารถหมุนได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวผมสั่งให้มอเตอร์มันหมุนนะครับ มอเตอร์หมุนปกตินะฮะหมุนซ้ายขวาได้ปกติ ทีนี้สมมติว่าผมซื้อมอเตอร์ตัวนี้มานะครับเป็น NEMA สิบเจ็ดเหมือนกัน ผมก็จะถอดสาย จากตัวนี้ เอามาใส่ตัวนี้ อย่าลืมนะครับการสลับสาย stepper motor ปิดไฟเลี้ยง ปิดไฟเลี้ยงบอร์ดให้ให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะทำให้มอเตอร์เสียหายได้ ทีนี้ผมจะสั่งให้มอเตอร์มันหมุน พอสั่งงานแล้วมอเตอร์จะไม่หมุน แต่มันจะสั่นๆนะที่ผมจับอยู่เนี่ยมือผมจะรู้สึกสั่นๆเลย มันจะแบบ มีความสั่นสะเทือนขึ้นมาแต่มอเตอร์ไม่ยอมหมุน เป็นเพราะอะไรครับ ขั้นแรกเลยนะครับให้ตรวจทำการตรวจสอบเช็คสาย stepper motor ก่อนเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการถอดสาย stepper motor ออกจากบอร์ดควบคุมเลยนะครับ และ ย้ายสายไปใส่ตัวมอเตอร์ที่มันใช้งานได้นะฮะ นี่นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับให้เราเตรียมมัลติมิเตอร์หนึ่งตัว แล้วก็หมุนมาที่ตรง ตัวเช็ควงจรนะฮะว่ามันสมบูรณ์ไหมหรือตรงไอ้ส่วนที่ว่า continuous นะครับตรงนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับถอดสายมาใส่ตัวที่มันหมุนได้ปกติก่อนนะครับ แล้วก็ลอง ทำการจิ้มนะครับ เอาสายดำจิ้มไปทีละคู่นะฮะ จิ้มตรงริมก่อน เสียงดังนะครับ ดำเขียวเนี่ยผมผมจิ้มแล้วเสียงดัง มีเสียงดังปี๊บขึ้นมา แล้วเราก็ย้ายนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ทีละคู่ นี่นะครับเห็นไหมฮะแสดงว่าสายไฟตัวนี้มัน ใช้กับมอเตอร์ที่มันขั้วนะครับขั้วตรงตรงริมเนี่ยคู่กัน ทีนี้นะครับให้เราถอดสาย จากมอเตอร์ตัวนี้ออกมา แล้วก็ไปใส่ตัวที่มีปัญหานะครับ แล้วก็ลองวิธีการเดิมครับลองวิธีการเดิม เนี่ย แต่พอเป็นมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันจะไม่ดังนะฮะมันจะไม่ดัง มันจิ้มตรงนี้มันถึงจะดัง เห็นไหมฮะเนี่ยแสดงว่า ขั้วของมอเตอร์เนี่ย ขั้วของ stepper motor สองตัวนี้นะครับมันมันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกัน ตัวนี้คู่ริม คู่ริมคือจะตรงกัน แต่ตัวเนี้ย มันจะไขว้กันนะครับก็คือตัวริมแล้วก็ เว้นมาตัวที่ ตัวเส้นเส้นที่สามนะครับเส้นที่สาม ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับก็คือตัวริมแล้วก็ไปเส้นที่สามเหมือนกัน ก็พอจะสรุปได้ว่ามอเตอร์ตัวนี้ไม่ได้เสียนะครับแต่เนื่องจาก สายไฟนะครับการจัดวางสายไฟเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันวิธีแก้ก็คือว่าเราก็ต้องทำการสลับสายไฟ ให้มาให้มันตรงคู่กันนะครับให้มันตรงคู่กับขั้วของมอเตอร์นะฮะ แค่นี้นะครับก็คือถ้าเจอปัญหามอเตอร์ไม่หมุนนะครับให้ทำการเช็คสายไฟก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามอเตอร์ที่เราซื้อมาเสียหรือมีปัญหานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ